น้องน้ำ
อ่ะ
หลังจากที่เราปลุกผี
อืม
ต้องใช้คำว่าปลุกผีนะ
ต้องปลุกแน่นอน
เพราะมันเป็นรถแข่งเก่าที่
โชคโชนดีกว่าต้องใช้ว่าโชคโชน
แล้วก็จอดทิ้งมาหลายปีแต่คล้ายแล้วเราก็ปลุกมันจนไปทดสอบล้อ
อืม พวก เฮ้ยแม่งรู้ ปัง
ปังเลยโอเคพร้อมเลยพี่ลุย
อาจัดไป
ไปแล้วกูไปแล้ว
อุ้ย
กระแสนี่แบบว่าเฮ้ยล้ออะไรมันจะทนได้ขนาด
ทนขนาดนี้
แล้วทนแล้วเนี่ย มันเป็นเพียงแค่การทดสอบหรือเปล่าจะไปแข่งจริงก็เป็นไง
อ่ะ จะใช้ได้จริงหรือเปล่า
ใช่คือแบบบางทีแบบแต่รอบนี้ก็เลยเอ้ยไหนๆปลุกผีแล้วปลุกรถแข่งเราขึ้นมาละเดี๋ยวจะให้นำไปลองขับดู
เฮ้ยมันจะได้เหรอ มันขับไม่เป็นนะ
ก็ นั่นแหละไอ้คำว่าขับไม่เป็นนี่แหละมันน่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆเฮ้ยยังคิดว่าตัวเองอ่ะคิดว่าขับรถไม่ได้
อืม
ขับรถไม่เป็นแล้วจะลองมาขับต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
Get ready ยังไงก็นำว่ายุคนี้ด้วยความที่แบบในวงการแบบ คนให้ความสนใจมากแล้วเขาอยากที่จะแบบสัมผัสดูเฮ้ยแล้วถ้าเราไปอยู่ในสนามมันเป็นยังไง
ใช่ไหม นี่แหละกำลังจะถามเลยกับมุมมองของเด็กรุ่นใหม่ๆอย่างนำเนี่ยที่แบบมองว่าการแข่งรถเนี่ยมันดูยิ่งใหญ่
อ่ะ มันเจ๋งมันเท่
ใช่ป่ะ
ถูก
แต่ก่อนจะไปเนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไง
อันนี้คือสิ่งสำคัญ
ใช่รถคันนี้มันเหมือนเป็นต้นแบบได้ระดับหนึ่งแล้วว่าเอ้ยมันพร้อมแข่งระดับหนึ่งแล้วแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยในทรงรถในเขาเรียกว่า
อืม
body part ในรูปแบบของช่วงล่างในรูปแบบเครื่องยนต์
อ่า ครับ
ควรจะต้องเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพี่จะแนะนำให้นำรู้จักบางส่วนก่อนที่
ดีเลยพี่ขวัญ
นำจะไปลองหัดขับดู
อ่ะไหนพี่ขวัญ
อ่ะ มาเริ่มตรงนี้กันก่อนเลย
จุดแรก
มาเข้ามาถึง cockpit สิ่งแรกที่ควรจะต้องมี
อะไรครับ
เห็นว่าเบาะเนี่ยที่เป็นหลังแข็ง bucket seat เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าตัวป้องกัน
อ่า
safety หัวเราเอาไว้เห็นไหมมีเข็มขัด
อืม
ใช่ไหมมี roll bar มีพวงมาลัยใช่ไหมที่แบบว่ารู้สึกว่าขับแล้วมันกระชับถ้าเป็นพวงมาลัยเดิมมันก็จะใหญ่ๆใช่ไหมเวลาขับรถ
ครับ
standard ใช่ไหม
อ๋อเออเออใช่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 
นี่มันก็จะดูกระชับขึ้นใช่ไหมนี่แหละแต่เหมือนคันนี้ก็ทำเพิ่มมาเรียบร้อยแล้วมีใส่จอเกจวัดให้มีสวิตช์ตัดไฟให้มีแป้นขาเหยียบมีกล่อง
อืม
control ถังดับเพลิงมีอะไรคือค่อนข้างเตรียมพร้อมระดับหนึ่งละ
ครับ
ในการที่จะไปซ้อมหรือสามารถไปแข่งขันได้
อ่ะฮะ
เนี่ยคือส่วนหนึ่งของ cockpit เดี๋ยวต้องปรับไซส์รถให้ เข้ากับตัวนำมากที่สุด
อ่า
คือไม่ใช่ว่าการที่เราจะไปแข่งรถอ่ะเราจะไปแข่งเพียงแค่เฮ้ยเราเข้ามานั่งในรถได้เราก็แข่งรถแข่งเนี่ยควรจะต้องปรับแล้วเนี่ยให้สรีระเนี่ยมันเข้ากับตัวของนักแข่งมากที่สุดเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปปรับเบาะเป็นไงมองเห็นข้างหน้าไหมเตี้ยไปไหมหรืออะไรใช่ไหม
อืม พวงมาลัยสูงไหม
พวงมาลัยสูงไหมมันเขาเรียกว่าใกล้เคียงกับตัวผู้ขับมากที่สุด
เหมาะสมกับเราที่สุด
โอเค
อ่า
ไปรู้จักกับส่วนของเครื่องยนต์กันสักหน่อยว่าเครื่องยนต์ที่นำจะขับมันเป็นสเปคยังไงบ้างมีอะไรบ้าง
อ่า อ่า อยากรู้แล้ว
ไปดูหน่อย มาถึงเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ในรหัสนี้ก็เป็น
ครับผม
4JJ3 ในเครื่องยนต์ก็มีการปรับแต่งบางส่วน
ครับ
ที่ทำให้เน้นไปที่ความแข็งแรง แล้วก็มีโทโบที่ขยายจากโทโบเดิม
อืม
ให้มีความทนทานขึ้นมามีการเพิ่มหม้อน้ำมีการเพิ่มอินเตอร์คูลเลอร์ใช่มีการใส่
ใหญ่มาก
wastegate แยก
อืม
ใส่ถังดักไอเพิ่มระบบน้ำมัน
ครับผม
ขึ้นมาเพื่อให้เหมาะสมกับ การขับขี่ในเบื้องต้น
อ่าฮะ
เรียกว่าเครื่องตัวนี้อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเครื่องฝึกหัดให้นำก่อน
เครื่องฝึกหัด
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเอ้ยเครื่องมันพี่มันเดิมไป
อ่า
ก็เดี๋ยวนำก็ต้องพยายามขับมันให้ได้อะ
เอาให้รอดก่อนตรงเนี้ยตรงนี้ให้รอดก่อน
เอาให้รอดก่อนแรงม้าประมาณ350ถึง380ม้า
อืม
นำจะคุมรถจะขับมันได้ขนาดไหนมันจะพยศกันนำขนาดไหน
อืม
แล้วเดี๋ยวไปดูเรื่องของ ช่วงล่างล้อยาง
ครับผม
ที่ควรจะต้องเตรียมเพราะว่าล้อยางที่ใส่อยู่ในสเปครถตอนนี้ มันเป็นเหมือนกับรถบ้าน
อ่า
ใช่ไหมถูกป่ะคือแบบใส่ไว้อย่างนั้นน่ะใส่ไว้ให้รถมันยังอยู่ที่พื้นได้
ครับผม ถ้าอยากได้สมรรถนะที่ดีขึ้นขนาดล้อขนาดยางก็ต้องตาม fitment ให้มันเหมาะสม
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วที่นำอาจจะต้อง มาแลกเปลี่ยนละอันนี้พี่บอกนำไป 2-3 เรื่องนะ
อ่า
เรื่องนี้นำต้องบอกพี่แล้วว่าไอ้ล้อยางที่ผมจะใส่เนี่ยนำต้องเป็นคนเลือกแล้ว
นี่เลยพี่ขวัญมันต้องตัวนี้เลย
มันพิเศษยังไงอะนำ
ตัวนี้เนี่ยเป็นดีไซน์ XT005R ครับ การแข่งเนี่ยเลือกใช้กันเยอะมากๆด้วยความที่มันเป็น5ก้านเนาะแล้วมีการตัดขอบแดงเงี้ยมันจะเพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถเรามาพร้อมกับขนาด 18 นิ้วก้าน9นิ้วครึ่ง ออฟเซ็ต15
อ๋อเรียกว่าแสดงว่านำกำลังจะบอกว่าสเปคที่ใช้อยู่ตอนนี้และเห็นพี่บอกดีไซน์เนี่ยพี่มองอย่างนี้นะ
อืม
มันเหมือนแบบล้อ center lock อะ เหมือนล้อรถแข่งที่แบบเป็นดุมตรงกลางที่
ใช่ ใช่เนี่ยเราพัฒนาขึ้นมาเพื่อจะมีความแบบดุมากขึ้นไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว
ไม่ได้แค่สวยในตรงนี้มันก็ดูมีมิติมากขึ้นนะ
ใช่ครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยที่พี่ขวัญดูเนี่ยสี
เด่นปะ
ดีไซน์ใช่ไหม
เด่นปะ
เฮ้ยพี่ว่าถ้าใส่ไปในรถเนี่ย มันต้องสวยกว่าล้อที่แบบ อันนี้เขาเรียกว่าล้อที่ใส่อยู่เป็นล้อแนวตลาด
อ่ะที่อาจจะได้เห็นตามท้องตลาดทั่วๆไป
ทั่วๆไปใช่ไหม
แต่เราจะได้เห็นล้อที่มีความพิเศษแล้วก็สีที่แตกต่างเนี่ย
แล้วความแข็งแรงอ่ะ
ตัวนี้นะครับเรามีมาตรฐาน test load อยู่ที่800กิโลกรัมบอกได้เลยว่าเพียงพอต่อการใช้แข่งขันแน่นอน
อย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปลองในสนามนะว่าไอ้ที่โหลด800 800 800เนี่ยมันจะทนได้ขนาดไหน
800แท้ปะวะ
800แท้ป่ะวะมันจะไหวไหมวะอะไรแบบนี้
Cosmic เขาบอกอยู่แล้ว
ใช้ได้นะ
โอ้ต้องลองอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูว่าใส่ล้อไปในรถแล้วมันมีความลงตัวขนาดไหนงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใส่รถแล้วหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงไปดูกัน
เป็นไงไป
ว้าว
เป็นไงพี่ขวัญ
เฮ้ยตาถึงว่ะ
แน่นอนธรรมดา
เฮ้ยเด็กรุ่นใหม่นี่มันแต่งรถใช้ได้ว่ะถ้าเป็นแบบอารมณ์พี่นะพี่พูดจริงๆนะพี่ก็ยังอินกับลายแบบ6ก้าน
อ่ะ ก็อาจจะแบบเดิมๆหรือเปล่า
เดิมๆนี่แบบอันนี้ไม่ได้เข้าข้างนะอันนี้พูดแบบจริงๆ
แต่เราต้องเปลี่ยนอะไรใหม่หน่อยละ อ่ะ นั่นไหนพูดมาพูดมาพูดมา
เฮ้ยแม่งสวยขึ้นแล้วแบบล้อ5ก้านอ่ะพอรถมันมีเบรกแบบเนี้ย
ครับ
มันทำให้เบรกมันดูแบบสวยขึ้นอ่ะ
ขอโชว์เบรกมากขึ้นมั้ง
ใช่แล้วทั้งที่แบบขอบล้ออ่ะมันก็18เท่าเดิมอ่ะ
ถูกต้อง
เนี่ยแต่พอมาอย่างเงี้ยจะเห็นเลยว่า
อ่ะยังไงพี่ขวัญ
พี่ว่าแม่ง เฟี้ยวว่ะ5ก้านแบบนี้แล้วมันดูล้อเหมือนจะใหญ่ขึ้นด้วยนะ
ความแตกต่างพี่ขวัญรู้สึกว่ามันให้ feeling อะไร
สปอร์ต
อ่ะ
รู้สึกแบบรถมันเป็นรถแข่งขึ้นเอาตรงๆเลย จากมุมของนักแข่งเลยใส่ล้อดีไซน์แบบนี้ถึงแม้มันจะเป็น6รูนะ
อืม อืม ครับผม
แต่มันมีเสน่ห์ของ center lock ที่ Cosmic ออกแบบ
อ่ะใช่ อ่ะใช่ครับ
มันมองแล้วเนี่ย
แค่จอดเฉยไม่พอหรอกต้องวิ่งด้วย พอวิ่งเราได้รูปแบบไหนออกมาด้วยเวลาถ่ายเนาะพวกนี้
อ่ะเดี๋ยวเอางี้ไม่งั้นเดี๋ยวพี่ขวัญจะไปเตรียมรถ ให้นำไปลองในสนาม
ครับ อืม
แต่วันนี้ เพื่อนๆลอง คอมเมนต์มาหน่อยก็ได้ว่า
ครับผมคอมเมนต์มา
วิธีที่ผมกับน้องนำเนี่ยมาลองเปลี่ยน character รถง่ายๆ
มันให้ feeling ที่แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
แค่ล้อชุดหนึ่งนะที่จะเพื่อ set up รถ
แค่นี้
แค่นี้นะแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันแล้วเดี๋ยวไปติดตามกันว่าการที่จะเตรียมรถไปสนาม มันจะต้องเป็นยังไงแล้วไปลองในสนามล้อมันจะแข็งแรงขนาดไหนไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว
ครับผม จะดุ้งจะแตกไหม
ไอ้880 โล
800โล800โล
อ้าว800 โล เกินไปแล้วใช่ไหม
เกินไปเยอะหน่อย
อ๋ออันนี้ overclaim
overclaim ไป
overclaim ไป
เดี๋ยวมันเป็นอะไรมาชิบหาย
ชิบหายโอเคก็ตามนั้นเดี๋ยวฝากเพื่อนๆติดตามหน่อยนะเดี๋ยวเราไปลองดูกันต่อว่าสุดท้ายเจ้ารถคันนี้จะแต่งมาได้สวยขนาดไหน
ครับผม ครับผม
จากสภาพที่ปลุกผีขึ้นมาแบบนี้ดูกันไปเรื่อยๆเอ้ยรถมีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงก็ฝากติดตามน้องนำด้วย
EP ถัดไปนะครับ
สำหรับนี้ก็
ว่า จะขับได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวอีกว่าอีกเรื่องนึง
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะ
ครับผม
ไปเดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าคันนี้สุดท้ายจะเป็นยังไง
ครับผม
ไปครับ